ฮัลโหลทอง ฮัลโหล ฮัลโหล ชิบหายละ ไอ้ทองมันจองโรงแรมอะไรไว้วะเนี่ย ไม่มีใครอยู่หน้าล็อบบี้เลย เราลองไปที่ประตูนั้นกัน เผื่อพนักงานเขาอยู่ข้างใน ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เปิดประตูหน่อยครับ มีใครอยู่ไหม ไม่ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครตอบเลย กดน้ำได้ไหมเนี่ย หิวเลย ทองมันจองโรงแรมไว้แถวไหนเนี่ย โอ้โห ในซอกตึก ไอ้ทอง มึงประหยัดไป ผมว่าผมต้องเช็คอินเองแล้วล่ะ ตอนเนี้ย คอมก็ใช้ไม่ได้อีก ผมติดต่ออะไรได้บ้างวะเนี่ย หรือพนักงานเขาอยู่ชั้นบนวะ ผมลองขึ้นไปดูก่อนนะ เขาคงไม่ว่าหรอกมั้ง โอ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย ขนลุกเลย เฮ้ย ไอ้ทอง นี่โรงโรงแรมร้างมาเนี่ย จองอะไรให้พี่วะ หลังจากถ่ายไอ้ก่อนหน้านี้เสร็จเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา รีบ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  เออ เอา ฮะ อ่ะฮะ บ้าอะไรเนี่ย โอโอเค กูมือขมับเลย โอเคครับ ผมไม่ได้พักโรงแรมไม่พอ แล้วก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นด้วย งั้นก็ จบกันตรงนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ ครั้งหน้า บ๊ายบาย
That we're meant to be.